หลายฝ่ายก็ถามว่าแล้วสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันจะจบลงอย่างไร ก็มันมีเรื่องของการคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสงครามจบในระยะสั้นเนี่ยมันก็คงไม่เกิดความสูญเสียอะไรมากนักแต่วันนี้ระยะสั้นเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงแล้ว
อืม
เพราะว่ามันยาวแล้วฮะมันเข้าสู่ระยะยาว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยเขาบอกว่าสงครามเนี่ยเมื่อมันเข้าสู่ระยะยาวนั้นเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกองกำลังของรัสเซียเองนั้นเนี่ยโดยเฉพาะทหารรัสเซียจะมีขวัญและกำลังใจนั้นถดถอยลง การบำรุงการส่งกำลังบำรุงทางทหารเนี่ยครับไปสู่แนวรบนั้นอาจจะได้รับการต่อต้านจากฟากฝั่งของยูเครน
อืม
ซึ่งก็ไม่แตกต่างกัน นักรบของยูเครนเองเนี่ยครับเมื่อต้านทานกองทัพของรัสเซียเนี่ยใช้เวลาในยาวนานนั้นเนี่ยก็เกิดความสูญเสีย
ค่ะ
เพื่อนร่วมรบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะล้มหายตายจากกันไปตรงนี้ก็เลยทำให้ขวัญและกำลังใจนั้นเนี่ยครับมันหดหายไป
อืม
รัสเซียเองแม้ว่าเวลานี้เนี่ยสามารถที่จะยึดยูเครนเนี่ยได้หลายเมืองหลายพื้นที่นะ
ค่ะ
ตอนนี้คือรัสเซียเนี่ยสามารถที่จะไปผนวกรวมเอาไว้เนี่ยถึงสี่แคว้นด้วยกัน
อืม
โดเนตส ลูฮาน ซาปอริเซีย เคอร์ซอน แต่ว่าทั้งสี่แคว้นนั้นเนี่ยก็ยังมีการต่อต้านเนี่ยครับจากกองทัพของ
ค่ะ
ยูเครนเนี่ยอย่างต่อเนื่อง คือไม่สามารถที่จะควบคุมได้เบ็ดเสร็จ ดังนั้นเนี่ยนี่คือสถานการณ์ระยะยาวเนี่ยการสู้รบเนี่ยมันก็ยังจะเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆ
อืม
นอกจากสถานการณ์การสู้รบในระยะยาวมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาคาดการณ์ต่อนะครับคุณผู้ชมครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนมันก็มีโอกาสที่จะบานปลายขยายตัวไปอย่างสหภาพยุโรปด้วย
ใช่ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเกิดจากการคำนวณหรือว่าผิดพลาดเนี่ยนะคะของการสู้รบในครั้งนี้เนี่ยคือปูตินเนี่ยเคยประกาศว่าการที่ตะวันตกส่งอาวุธไปช่วยยูเครนเนี่ยเป็นการรุกรานรัสเซียก็จำเป็นต้องมีการตอบโต้ คราวนี้หลายคนก็เลยมองว่ามันอาจจะบานปลายเนี่ยกลายไปเป็นสงครามในยุโรป แล้วก็ความเสี่ยงเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้ก็มีโอกาสสูงมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่ายกเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟากฝั่งของทางด้านของจอร์เจียเองมอลโดวาเองเนี่ยนะคะกองกำลังของนาโต้เนี่ยเคยบอกว่าถ้ามีการโจมตีต่อประเทศสมาชิกใดๆก็เหมือนเป็นการโจมตีต่อประเทศของนาโต้ทั้งหมด ซึ่งตรงนั้นปูตินเองจะต้องยอมรับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นนี้ และหลายคนก็กังวลเรื่องของสถานการณ์การสู้รบแบบใช้นิวเคลียร์ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ
ครับคือเรื่องของการขยายวงของสงครามนั้นวันวันนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็หวั่นวิตกเหมือนกัน ถ้าสงครามเนี่ยมันยังไม่ยุติมันจะนำไปสู่เรื่องของการขยายวง
ค่ะ
ก็คือนาโต้สหภาพยุโรปเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
ส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับมันก็อาจจะลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน นั่นคืออีกหนึ่งฉากฉากกระทัดหรือว่าอีกหนึ่งประเด็นที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้